สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สอน. รับจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยประจำปี 2563 ครั้งที่ 1 สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ไม่ได้นิ่งนอนใจ เตรียมเปิดให้บริการรับจดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยประจำปี 2563 ครั้งที่ 1 ตามพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลทราย พ.ศ. 2527 เพื่อมอบสิทธิประโยชน์ให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อย ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 เว้นวันหยุดราชการนะครับ ระหว่างเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึง 16 นาฬิกา 30 นาที โดยสามารถยื่นคำร้องขอจดทะเบียน ยื่นได้ที่เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย เขตที่ 1 ถึงเขตที่ 8 และหน่วยประจำโรงงานน้ำตาลทั้ง 57 แห่งทั่วทั้งประเทศ ไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ฟังไว้นะครับ รีบไปจดทะเบียนชาวไร่อ้อยประจำปี 2563 จากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ โดยสิทธิประโยชน์ที่ชาวไร่อ้อยจะได้รับจากการจดทะเบียนในครั้งนี้นะครับ ก็ประกอบด้วยประการที่ 1 ได้รับสิทธิ์ในการส่งอ้อยเข้าโรงงานอย่างถูกต้องและเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ประการที่ 2 ได้รับเงินค่าอ้อยเพิ่มขึ้น กรณีที่มีการประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายมากกว่าราคาอ้อยขั้นต้นนะครับ ประการที่ 3 ได้รับการสนับสนุนและให้รับความช่วยเหลือต่างๆ จากภาครัฐ อาทิ เช่น โครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย เพื่อซื้อปัจจัยการผลิตที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลืออยู่ โดยเฉพาะเกษตรกรชาวไร่อ้อยรายเล็ก รวมถึงโครงการส่งเสริมสินเชื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยอย่างครบวงจรในอัตราดอกเบี้ย 2% ต่อปี ซึ่งเป็นการช่วยเหลือระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะครับ ชาวไร่อ้อย และสร้างความมั่นคงในการทำอาชีพทำไร่อ้อยนะครับ ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการป้องกันการระบาดของโควิด-19 หากเกษตรกรชาวไร่อ้อยไม่สะดวกในการเดินทางมาจดทะเบียนในช่วงเวลาดังกล่าว สำนักงานจะพิจารณาเปิดรับการจดทะเบียนอีกครั้งภายหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดดีขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็มาแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ ได้รู้นะครับ รีบจดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยนะครับ ประจำปี 2563 ที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ ได้รับการจดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยนะครับ ประจำปี 2563 เพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะไม่พลาดสิทธิ์การช่วยเหลือต่างๆนะครับ จากภาครัฐ ในฤดูการผลิตปี 2563/64 นะครับ ซึ่งรีบๆนะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ เว้นวันหยุดราชการนะครับ วันหยุดราชการจะไม่รับนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้บ่าวซนได้นำคลิปดีๆ มีสาระมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และจะติดตามสถานการณ์ข่าวๆเกี่ยวกับวงการอ้อยนะครับ เงินช่วยเหลือต่างๆ ที่ภาครัฐช่วยเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย มานำเสนอให้ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ